เมื่อพูดถึงแฟชั่นของเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี หลายๆคนก็คงจะชื่นชมยินดี และไม่มีใครที่จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะสื่อในประเทศไทยด้วยแล้ว ก็คงจะมีแต่คำชื่นชมยินดีซะจนทำตัวกันไม่ถูกกันเลยทีเดียว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนั้น มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง และเป็นเจ้าฟ้าหญิงแห่งดีไซเนอร์อีกด้วยแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องแฟชั่นแล้ว ถ้าหากจะมีแต่คำชื่นชมยินดีแล้วนั้น ก็คงจะไม่รู้ถึงข้อเสียของผลงานของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศและวงการแฟชั่นด้วยแล้ว เป็นเรื่องธรรมดามากถ้าหากจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงแฟชั่นที่ได้ออกแบบมา ไม่ใช่แต่คำเยินยอและชื่นชมยินดีเพียงอย่างเดียว อย่างล่าสุดในงาน Vogue Gala 2020 ซึ่งในงานนี้มีเหล่าดาราคนดังเซเลบมาจากทุกวงการ และต่างก็ปรากฏกายในชุดผ้าไหมไทย ซึ่งมาจากหลายแบรนด์ดัง โดยมาพร้อมกับรายละเอียดของความเป็นไทย ตามสไตล์ของแต่ละคน โดยในงานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์ก็ได้ทรงเสด็จร่วมงานด้วย ซึ่งเจ้าฟ้าหญิงได้เสด็จมาในฉลองพระองค์ชุดราตรีสีอัญชัน ตัดเย็บมาจากผ้าไหมน้อย จากการสาวไหมด้วยมือ จากโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระพันปีหลวง ซึ่งชุดราตรีชุดนี้เป็นไหมคุณภาพสูง และมีราคาสูงมาก ในสมัยก่อนใช้สำหรับในการปักพระภูษา หรือซับรองฉลองพระองค์ เพื่อให้ฉลองพระองค์คงตัวและซับเหงื่ออีกด้วย และนอกจากนี้ฉลองพระองค์ชุดราตรีชุดนี้ของเจ้าฟ้าหญิง ยังทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง โดยให้เป็นโอกูตูหมายเลข 10 ของ แบรนด์สิริวัณณวรี ระหว่างร่วมงาน Vogue Gala 2020 ของนิตยสาร Vogue Thailand โดยที่สื่อในประเทศไทยไม่มีสื่อไหนที่จะกล้าวิจารณ์ ชุดราตรีที่เจ้าฟ้าหญิงได้ทรงออกแบบเองเลยสักสื่อหนึ่ง เมื่อเป็นดีไซเนอร์ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดามากๆในวงการแฟชั่น โดยชุดผ้าไหมสีม่วงของเจ้าฟ้าหญิงนั้น ข้าพเจ้าต้องขอยอมรับเลยว่าในสายตาของข้าพเจ้านั้น สวยสง่างามและเหมาะสมกับสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงเป็นอย่างมาก แต่ในสื่อต่างประเทศนั้นกลับไม่ใช่ หรือในสายตาของชาวต่างชาติอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้อยู่แล้ว โดยสื่อเว็บไซต์ redcarpetfashionaward.com ของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 3 โดยได้มีการเขียนวิจารณ์ถึงชุดราตรีสีม่วงอัญชันของสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์เอาไว้ดังนี้อีกด้วย พระองค์เจ้าหญิงสิริวัณณวรีนารีรัตน์แห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมงาน Vogue Thailand Gala 2020 ซึ่งเธอเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ของประเทศไทยองค์ปัจจุบัน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่น่าสังเกตเกี่ยวกับเธอ ซึ่งเราจะเห็นเธอในงานแสดงแฟชั่นโชว์ระดับแถวหน้าที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นชาแนล อิลิแซฟ และอีกมากมาย แต่คุณจะรู้หรือไม่ว่าเธอเป็นนักออกแบบแฟชั่นอีกด้วย และนี่ก็เป็นคำแนะนำที่ดีในการแจ้งให้ทราบว่า ชุดราตรีของเธอสีม่วงนี้เป็นผลงานการออกแบบของเธอเอง ภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรี และฉันต้องขอบอกว่าฉันผิดหวังมาก สีนี้สวยดีนะเมื่อเทียบกับผิวของเธอ แต่ฉันไม่สามารถขึ้นเครื่องบินด้วยชุดครึ่งท่อนที่รกรุงรังแบบนี้ได้ ช่างไม่มีความสง่างามเอาซะเลย และก็ไม่มีความหรูหรา และชุดนี้เนี่ยนะที่ได้รับการออกแบบมาจากบุคคลที่เกิดมาในความหรูหรา ดังนั้นจึงควรเป็นลักษณะที่สอง ส่วนทรงผมถักและอัญมณีเป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะยกย่องให้กับลุคนี้ของเธอ คุณรู้สึกแบบเดียวกันไหม หรือว่าคุณรักสิ่งนี้ โดยหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยมีการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ดังนี้ มันแย่มากเธอสามารถทำได้ดีกว่านี้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเธอไปงานแฟชั่นโชว์ของกูตู และใช้ชีวิตหรูหราเช่นนี้ ชุดนี้มันดูราคาถูกมาก Very cheap looking แม้แต่สุนัขก็ดูไม่ประทับใจ Even the dog looks unimpressed ซึ่งนั่นก็คงจะหมายถึงคุณน้ำหอมหรือเปล่าที่ถ่ายแบบคู่กับเธอ ช่างเป็นชุดเดรสที่ดูน่าเกลียด น่าเกลียดมาก ดูเหมือนชุดพรมยุค 80 ราคาถูก ฉันนึกถึงเธอในทันที ซึ่งฉันรักเธอมากกว่ามาดอนน่าที่จะพูดตรงๆ เพราะเธอมักจะมีชุดเดรสตัวอ้วนในคลิปส่วนใหญ่ของเธอ และก่อนที่มาดอนน่าจะขโมยสไตล์ของเธอไปบ้าง ชุดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหญิงคิดว่าพวกเขาสามารถเป็นนักออกแบบแฟชั่นได้ ชุดนี้สัญญาเลย ในภาพร่างก็ล้มเหลวแล้ว และมีการปรากฏตัวและได้สวมใส่อยู่ในช่วงระหว่าง การประท้วงในประเทศไทย และอยู่ในช่วงการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม และไม่ดีที่จะเผยแพร่ภาพดังกล่าว ใช่และก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับภาพร่างเลย ไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยชุดนี้ได้เลย ชุดนี้มีกลิ่นอายที่ล้าสมัยมาก เช่นเดียวกับบางสิ่งที่ซินดี้เลาเปอร์สวมใส่ในมิวสิกวิดีโอยุค 80 ของเธอ ถึงแม้ว่าสีชุดจะสวยงามก็ตาม Oh my god คุณพูดถูกต้อง มันเหมาะสมมากสำหรับมิวสิกวิดีโอยุค 80 ของซินดี้เลาเปอร์ ซึ่งสำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงการวิพากษ์วิจารณ์สำหรับเว็บไซต์ต่างประเทศเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นแต่อย่างใด โดยการรังสรรค์ความวิจิตรของผืนผ้าไทย มีมาให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นงานประกวด Miss Universe และงานแสดงแฟชั่นโชว์ต่างๆ อีกมากมาย ภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรีอีกด้วย และนอกจากนี้พระองค์ท่านยังถือเป็นไอดอลของหนุ่มสาวยุคใหม่ ที่ไม่เพียงแต่จะโดดเด่น และเป็นที่จดจำในฐานะของเจ้าหญิงดีไซเนอร์ ผู้ทรงพลิกโฉมแฟชั่นของราชวงศ์ยุคใหม่ และสร้างนิยามความเป็นเจ้าหญิงในแบบฉบับไม่เหมือนใครอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
คอย ตัวเล็ก stay คอย ตัวเล็กหวัดดี ว้าว ตัวเล็กคอย stay คอย ตัวเล็กหวัดดี ว้าว ตัวเล็กนั่ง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  ตัวเล็กนั่งนั่ง stay ตัวเล็กหวัดดี